เสียงกระซิบเบาในลมหายใจ เจ้าจะมานั่งกับข้าไหม แคร่นี้ว่างอยู่ ตำนานผีชะแคร่ ในหมู่บ้านเล็กกลางป่า มีชะแคร่ แคร่ไม้เก่าผูกเชือกโยงไว้ใต้ต้นไทรใหญ่ ทุกคืนเดือนมืดจะได้ยินเสียงแคร่ไหวทั้งที่ไม่มีลมพัด ว่ากันว่ามันคือที่พักของผีชะแคร่ วิญญาณคนตายที่ถูกมัดตายบนแคร่เมื่อ100 ปีก่อน เขาไม่ยอมไปผุดไปเกิด เพราะยังรอใครบางคนกลับมาปลดพันธนาการให้ ใครก็ตามที่กล้าเดินผ่านในยามดึก จะเห็นเงาดำโยกตัวไปมา เหมือนคนนั่งไกวแคร่ พร้อมเสียงกระซิบเบาในลมหายใจ เจ้าจะมานั่งกับข้าไหม แคร่นี้ว่างอยู่
พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ เริ่มต้นการสมัครเพียง 100 ถึง 300 รับโบนัสเพิ่มทันที 50% เงื่อนไขสะสมแต้มเทิร์นให้ครบ 10 เท่า ยิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก
สมัครได้ที่ @789steps.